สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็พบกับผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เหมือนเดิม ก็มีเครื่องรางนำมาให้พี่ๆ ได้รับชมกันนะครับ ด้านหน้านี้เป็นตลับสีผึ้งครับนะครับ เป็นตลับสีผึ้ง ข้างในก็บรรจุสีผึ้งผงพราย เป็นผงพรายทั้งกลมนะครับ เป็นผงพรายทั้งกลม ผสมได้น้ำมันพรายทั้งกลมมานะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์หมอธรรมนะครับ สายศรีสะเกษ สายอีสานใต้เนี่ย ท่านได้บรรจุอาคมและได้สร้างเป็นวัตถุมงคลขึ้นมา มีพระเกจิที่ร่วมเสกก็คือหลวงปู่ทองมี สุจิตโตนะครับ ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกอันนี้ด้วย เป็นสีผึ้งนะครับ เป็นสีผึ้งผงน้ำมันพรายนะครับ น้ำมันพรายทั้งกลม แต่ไม่มีภาพประกอบนะครับ โอ้ เนื่องจากภาพนี้ <laughs> นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เป็นเครื่องรางสายเสน่ห์เมตตาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ เมตตาค้าขายนะครับ ไม่ต้องสีใส่ปากก็ได้ เอาเก็บไว้ที่ร้านค้าร้านขายหรือบ้านเรือน หรือพกพาอาราธนาติดตัวทั้งตลับเนี่ยก็จะเกิดเสน่ห์และเมตตานะครับ ตามความเชื่อนะครับ ท่านอาจารย์หมอธรรมท่านสร้างไม่เยอะนะครับ สร้างไม่เยอะนะฮะ บรรจุอยู่ในตลับ มีการปลุกเสกเรียบร้อยนะครับ ปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว ก็เผื่อจะมีคนที่ชอบ แล้วก็มีคนที่ศรัทธาในสายพรายที่เป็นน้ำมันพรายและนำมาทำเป็นสีผึ้งนะครับ ด้านในนี้ก็จะมีชนวนมวลสารที่เป็นมงคลด้วยนะครับ เป็นสีผึ้งที่มีมวลสารต่างๆ ที่ได้รวบรวมตามตำรับตำราวิชาสายอีสานใต้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เนี่ย ดูครับ เห็นชัดไหมครับ อันนี้ตลับแบบได้มาพูนๆ เลยนะครับ เนี่ยได้มาพูนๆ เลยครับ ดูครับ นี่คือสีผึ้งพรายทั้งกลมนะครับ สุดยอดของแรงของท่านอาจารย์หมอธรรมนะครับ เผื่อจะมีพี่ๆ ที่ชอบนะครับ 064 774 4808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ แอดไลน์กันเข้ามาพูดคุยได้นะครับ สวยงามนะครับ หอมนะครับ หอมถึงหลังกล้องเลยนะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าได้มาเพิ่มเดี๋ยวจะนำมาทำลงคลิปให้พี่ๆ ได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับผู้ที่ชื่นชอบและสนใจนะครับพี่ๆ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สั้นๆ สวัสดีครับ